สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวหน้าหนูตัวพิเศษนะครับ ปีเก้าหกครับผม ตัวนี้ power แท้กระจกไฟฟ้าแท้โรงงานนะครับ สีสันรอบคันสวยงามเลยนะฮะคันนี้นี่ เครื่อง แห้งๆเลยนะฮะ สติ๊กเกอร์เครื่องยังอยู่เลยนะฮะนี่ฮะ นี่ แบตใหม่ๆสวยๆครับคันนี้เอามาจากชัยภูมินะครับ นะฮะ นี่ดูทรงรถรถ ทรงสวยนะ ช่วงล่างยางอะไหล่อยู่ครบนะครับคัสซีสวยครับ คัสซีการันตีครับไม่หักไม่ดามครับผม มาเจอหักเจอดามให้น้ำมันกลับบ้านเช่นเคยครับผมนี่ ล้อยางถือว่าใช้ได้ยาวนะฮะยางเยิงสวย นะเป็นตัว เอส แอล เอ็กซ์ ตัวพิเศษนี่ โครงหลังคา ภายในสวยนะครับ ภายในช่ององค์ช่องแอร์ อ่ะ ไมล์สองแสนหนึ่งนี่ภายในสวย นี่ข้างหลังสวยนะครับ นี่ฝาเฟอร์สวย นะฮะ นี่เครื่องฟิตๆเลย อ่าเร่งตามตีนเลยฮะ เครื่องตัวนี้ทนครับผมไม่ต้องกลัวหายห่วง อ่ะกระจกไฟฟ้า ขึ้นลงได้ ฝืดๆหน่อยฮะรถเก่า แต่ขึ้นลงได้หมดครับสองข้าง สีสันสวยนะสีสันสวยเครื่องดี นี่ เครื่องดีแน่นอนขับมาจากชัยภูมิครับผม นี่ สนใจยังไงติดต่อได้เลยครับโอเคครับขอบคุณครับ